สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำ challenge นักล่าสัตว์นะขั้นที่ 10 นะครับ ก็ นี่เป็น challenge ที่ผมรอคอยเลย แล้วก็ตื่นเต้นที่จะทำมากนะ เพราะมัน ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ ก็เงื่อนไขในการผ่านนะครับ มันต้อง ล่า Legendary Jaguar นะครับ ก็เงื่อนไขที่มันจะปลดล็อกให้ล่าได้เนี่ย มันต้อง ทำ Challenge Hunter นักล่าสัตว์นี่ครับจนมาถึงขั้นที่ 10 นี่แหละ มันเป็นสัตว์ ในตำนานตัวเดียวนี่ครับที่ไม่มีในแผนที่นะ ไม่มีในแผนที่ที่อยู่ในอันนี้นะครับ location ให้เราดูว่าล่าตรงไหนนะครับ เป็นแผนที่ที่โฮเซ่ให้มานะครับ เนี่ยเราต้องทำ challenge จนมาถึง ก็ พอทำ challenge มาถึงนะครับ ตอนนี้มันก็จะเกิดขึ้นมาละเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ทางที่เมืองโรสนะครับ แถวทางใต้ของเมืองโรสเลย นี่ครับ จุดที่ Legendary เสือจากัวอยู่ อ่ะ ผมก็มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เจอร่องรอยแรกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไป โอเค
Okay. A trail.
ไป
This could take a while.
ตัวนี้ก็คิดว่าค่อนข้างจะ ล่ายากน่าดูนะครับ เพราะว่า <laughs> มันอยู่ในป่าทึบเลยพอๆกับ panther เลยนะ โอ้ มีเลือดนะ เราต้องเห็นตัว มันก่อนนะครับ
Reckon I got a ways to go.
เดี๋ยวผมจะยิงมันจากบนหลังม้าแล้วกัน ใช้ ลูกซองเราเหมือนเดิมนะ โอเคครับ จุดที่ 3 นะครับ อ่ะ น้องแกะโดนกิน
Gotta be close.
โอเคมันอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคผมขึ้นม้าไปก่อนเลยกัน
What?
เดี๋ยว ให้มันเผยตัวก่อนนะ เดี๋ยวหาจุดที่มองเห็นหน่อย โอ้ นั่นไง โห อยู่ในที่ทึบเลยนะ โอเค ขึ้นแล้วครับ ข้อมูล Legendary Jaguar นะครับ มา Panther จากนั้นเราก็วิ่งไปสอยมันเลยฮะ ยังอยู่ที่เดิมไหม มา เจอกันหน่อย โอ้โห มันเนียนกับทุ่งหญ้าแถบนี้มากเลยนะ ต้นไม้เลย มองไม่เห็นเลย อ๋อ นั่นไง มาแล้วมาแล้ว ผมมาเตลิดครับ ขอยิงก่อน ไม่ได้ละ ต้องดวลกันแล้วล่ะ โอเคครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ก็จะยิงจากบนหลังม้าเท่ๆซะหน่อย <laughs> โอเคได้เดี๋ยวผมแบก ออกมาให้ผู้ชมดูกันนะ ตัวดำสนิทเลย สองนัดอยู่เหมือนเดิมครับลูกซองเรา ไม่มีใครทานทนได้โอเค ว้าว โอ้มีแผลที่ตัวด้วยนะ น่าจะผ่านศึกมาอย่างหนักเลยโอเคแล้วก็สกินมันได้เลยครับ มาโหมีแผลเป็นด้วย เอ๊ะหรือเป็นเพราะเรายิงมันนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ มาชำแหละกัน เรียบร้อยครับ Jaguar Panther Legendary โอเค เดี๋ยวเราเอา ตัวไปขายด้วยนะ
Not bad.
โอเคครับเรียบร้อย โอเคครับสำหรับ challenge นี้ เรียบร้อยครับ Legendary Panther Complete นักล่าสัตว์ขั้นที่10ครับ เรียบร้อย โอเคครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ